สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News นะฮะเสาร์บ่ายๆแบบนี้นะครับดูข่าวบันเทิงกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าร้อนแรง top form จริงๆ ช่วงนี้
ถูกต้องนะคะ เรื่องราว Talk of the Town ของเรานะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยเรื่องราวของพี่จักรจันทร์ละกัน
อืม
ต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องโลกสองใบคุณอู๋มีโลกกี่ใบคะชีวิตคุณ
ครับ พี่เนี่ย ถ้านับเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> อย่าเลยอย่าไปพูดถึงมันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว เพราะตอนนี้พี่กลายเป็นคนรักครอบครัวไปแล้ว
อ่าแสดงว่าก่อนอันนี้ไม่ใช่นะคะ
อืม ลูกกับเมียพี่ดูอยู่นะฮะ ที่สำคัญแม่ยายก็ดูนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเบาได้เบา
<laughs> อ่ะ แซวกันเล่นนะคะเรื่องราวของพี่จักรจันทร์นั่นเอง
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยออกมาแสดงความยินดี เพราะว่าเขาก็เจอความรักที่ดีแล้วแหละ แล้วก็กำลังจะแต่งงาน
<laughs> ใช่
แต่ดันมีประเด็นออกมานะคะว่าอดีตคนเคยสนิทเนี่ยออกมาแฉเรื่องราวความรักของพี่จักรจันทร์ว่าจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยมีโลกอีกใบและโลกของเขาก็ยังอยู่ด้วย
อืม ครับ ซึ่งโลกของเขานั้นมาก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
มาก่อนด้วยนะคะ อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังสรุปกันเลยนะคะใน Talk of the Town ค่ะ
ก่อนอื่นขอออกตัวถามเลยค่ะว่า ซุปตาคนหนึ่งจะแต่งงานทำไมทำไมมันถึงยากเย็นดราม่าจนกลายเป็นมหากาพย์ขนาดนี้ จะเรื่องของใครได้ล่ะคะ ก็เรื่องของนางเอกสาวจักรจันทร์อคัมศิริกับว่าที่สามีเควัฒนาและโลกใบที่หนึ่งซึ่งตามข่าวย้ำนะคะว่าตามข่าวที่ออกมาว่ากันว่าเป็นการแต่งเรื่องของอดีตคนเคยสนิทของจักรจันทร์นั่นแหละค่ะแต่ด้วยสาเหตุอะไรที่ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตแบบนี้ก็ไม่ทราบได้แต่บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้หลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะมีการเปิดเผยสองภาพที่อ้างว่าคนนี้แหละคือโลกใบที่หนึ่งของเควัฒนาที่ชื่อตาลแต่แล้วก็ไปโป๊แตกว่าสาวในภาพคือนักร้องลูกทุ่งอ้ำนันทิยาและพรีเซนเตอร์ครีมทาน่าอีกหนึ่งคน
หนูอะไม่ใช่คนชื่อตาล
แต่ที่แซ่บสุดๆก็คือการเปิดห้องในแอปพลิเคชันสุดฮิต Clubhouse ที่มีหนุ่มกรรชัยผู้รู้ทุกเรื่องและบุ๋มปนัดดาผู้เปิดหัวเรื่องโลกใบที่หนึ่งซึ่งได้มีการพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นและคาดว่าโลกใบที่หนึ่งนี้ไม่มีอยู่จริงอีกทั้งจักรจันทร์อคัมศิริก็ได้พูดในห้องด้วยว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะแต่งงานทำไมมันถึงยากนักและหลังจากนี้ถ้า search Google ก็จะเจอแต่ข่าวนี้ซึ่งคงเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตและตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือคำขอโทษจากคนที่สร้างเรื่องค่ะในขณะที่บุ๋มปนัดดาผู้เริ่มต้นข่าวโลกใบที่หนึ่งก็ได้กล่าวขอโทษนางเอกรุ่นน้องด้วยที่ไม่ได้ทำการกลั่นกรองให้ดีและวอนให้ทุกคนช่วยหาทางออกในการจบเรื่องนี้อย่างดีที่สุดสุดท้ายนี้ทาง Pop News ขอให้เรื่องราวทุกอย่างจบลงด้วยดีค่ะและขอเป็นกำลังใจให้จักรจันทร์และเควัฒนาในการแต่งงานที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ
บางทีนะยากคุณอู๋เส้นตรงกลางเหมือนกันระหว่างที่สมมุติว่าเราหวังดีกับเพื่อนจริงๆค่ะ
อืม
แต่เราก็อาจจะต้องเตือนเพื่อนเท่าที่เราทำได้
ครับ
อะไรแบบนี้อืม
คือบางคนก็บอกว่าอ่ะอย่างน้อยชีวิตมันก็เป็นของเขา
ค่ะ
ถ้าเขาเลือกทางผิดเราเองคนที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็คืออ่ะรอ support รอตบไหล่รอโอบกอดในวันที่เขาต้องการกำลังใจก็แล้วกันใช่ไหม
อ่ะอันนี้ถือว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนะแต่ถ้าไม่จริงนี่จักรจันทร์เขาก็จะฟ้องนะ
ฮะ โอ้เตรียมหอนกันเลยนะอืมนะ
อีกเรื่องนึงเลยนะคะ ก็ติดตามให้ดีเดี๋ยวรอบทสรุปกันได้นะคะสำหรับเรื่องนี้เอ็มว่ารอไม่นานหรอกรอดูว่าบุคคลเนี้ยมีจริงหรือเปล่า
ใช่ อืมแต่จริงๆเรื่องของงานวิวาห์งานแต่งเนี่ยในมุมของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองเขาเครียดแล้วเขาก็มีอะไรที่ต้องคิดเยอะๆมากมายพอมีประเด็นแบบนี้ผมเชื่อว่าโอ้โหอาจจะไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่แต่ยังไงก็ต้องยินดีกันล่วงหน้าเลยก็แล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยมาถึงเมื่อไหร่ผมว่าความจริงปรากฏแน่นอน
ค่ะ กดดันอยู่แล้วนะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคือหลายคนก็บอกว่ามันจะต้องมีหนึ่งฝั่งที่เขาไม่ได้พูดความจริง
ใช่มันมันจริงไม่ได้ทั้งสองฝั่งอะเรื่องเนี้ย
ใช่ป่ะ อ่าอ่ะก็รอดูแล้วกันนะฮะ อีกหนึ่งสาวนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือคุณเชียร์ที่คำพรนั่นเองนะครับเขาบอกว่าคุณจักรจันทร์ก็เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการเดียวกันเขาก็บอกว่าเห็นใจนะฮะแล้วก็ไม่ได้รู้รายละเอียดที่แน่นอนไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงหรือเท็จแค่ไหนส่วนตัวอยากจะให้กำลังใจในฐานะพี่น้องร่วมวงการที่เจอกระแสข่าวแบบนี้เหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าถ้าถ้าพอตอนที่ทราบข่าวก็ตกใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ไม่ไม่ได้ทราบรายละเอียดอะไรมากนักว่าเอ๊ะสรุปแล้ว มีเรื่องอะไร มีความเป็นมายังไงแล้วตอนนี้เรื่องถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้ค่ะคือก่อนอื่นคือเชียร์เองก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องเรื่องจริงหรือไม่หรือว่าเป็นเรื่องที่มีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถ้าสำหรับกรณีถ้าต้องเกิด เรื่องแบบนี้ขึ้นมาจริงๆเชื่อว่าไม่ต้องพี่จ๋าหรอกผู้หญิงคนไหนก็คงกระทบจิตใจค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวรอแสดงความยินดีกับพี่เชียร์แล้วกันไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะจะมีข่าวดีเพราะว่าตอนนี้ก็คบกับคุณบิ๊กสักพักแล้วเหมือนกัน
ครับ โอ้เขาก็มีโมเมนต์หวานๆเวลาวาเลน่ไทน์อะไรแบบนี้ก็มดขึ้น
ใช่ไหม ใช
ไอ จี กันเหมือนกันคู่นี้
ก็รอติดตามแล้วกันนะมาที่อีกคู่หนึ่งแล้วกันค่ะคุณหมากปริญเขาอายุมากขึ้นทุกปีคุณหนูแต่หน้าคุณหมากเนี่ย
ครับ เรียกว่าสวนกระแสสวนทางอายุ
หน้าเด็กลงเด็กลงตลอดเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็ออกมายอมรับเลยว่าวางแผนอนาคตแล้วก็เห็นภาพชีวิตคู่รวมถึงนะคะเดี๋ยววันที่สิบเก้ามีนาคมซึ่งก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหมากนะคะมีแพลนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยกันค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยจะพาสาวคิมเนี่ยไป
อืม ครับ
home tour ที่บ้านด้วยนะตอนนี้บอกเลยว่ารักลงล็อกค่ะมีเรื่องเวลาที่หายกันยากเหลือเกินต่างคนต่างทำงานที่หนักขึ้นนะคะแต่ก็ดีที่ทั้งคู่เนี่ยเข้าใจกันและกันส่วนล่าสุดค่ะพี่หมากเขาก็บอกงี้ว่าเป็นห่วงคิมเพราะว่าคิมเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับจนถึงขั้นต้องปรึกษาคุณหมอเลยนะคะแต่ว่าคาดว่าน่าจะเกิดจากฮอร์โมนค่ะส่วนตัวก็คอยให้กำลังใจคิมอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืม
กลับบ้านครับ ไปขึ้นบ้านใหม่ ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ต้องชวนไปอยู่แล้วล่ะเนาะคุณ
คือคือ
แน่นอนฮะแน่นอนแน่นอน
คุณคิมเบอรี่
คือบ้านเสร็จหมดแล้วที่นั่น
ใช่ครับบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะเราก็แบบเออไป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 ฉลองหน่อยครับเขาอยู่ดีก็นอนไม่หลับมาหลายคืนติดติดกันแล้วก็เราก็หาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเออเขาเขาหลายอย่างอ่ะคือเขาบอกว่า ตื่นขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ตื่นอ่ะลุกขึ้นมาตีสี่อย่างเงี้ย ใช่ละคือก่อนหน้านั้นอ่ะไม่หลับเลยลุกขึ้นมาตีสี่แล้วก็เอ๊ยยังไงดีเนี่ยต้องไปหาหมอแล้วอย่างเงี้ยครับผมถ้าใครมีวิธีก็มาบอกก็ได้นะครับเพราะว่า
อันนี้ไป check up มายัง
ไปเช็คมาแล้วหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไร
อ่ะมาดูกันที่อีกหนึ่งคู่ คู่นี้ก็นานเหมือนกัน สิบ ปี
โอ้โห
สำหรับคุณโต้ง ทูพี แล้วก็ปรางกันนรันนั่นเองนะฮะ
หวานหวานแบบหมดขึ้นนะคู่เนี้ย
แม่หญิงจันวาดของเรา
ใช่
สิบ ปีนะฮะ นักข่าวเจอทีไรก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีนะครับ เธอบอกว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นวันครบรอบ สิบ ปีจริงๆ ซึ่งโต้งก็ไปขุดรูปเก่าๆมา มาถ่ายรูปเลียนแบบเหมือนแบบว่าย้อนวัยอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะครับ ส่วนเรื่องงานแต่งอ่ะอันนี้คำถามสำคัญ ยอมรับว่ามีคุยคุยไว้บ้าง แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ
นี่
เพราะว่ายังอยาก make money กันก่อน ส่วนตัวคาดว่าน่าจะอีกสัก สอง ปีนะครับ
แป๊บนึงค่ะชาวเน็ต ค่ะ จริงๆต้องก็จะบอกว่าไม่เคยก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าหมายถึงว่าเราคุยกันว่ายังไม่แต่งดีกว่าแต่ว่าหมายถึงว่าทุกอย่างมันก็มันมันดีอยู่แล้วหมายถึงว่า ไม่ได้รีบไปไหนอะค่ะก็จริงๆก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ยังก็ดีอยู่แล้วแล้วหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าจะไม่แต่งนะคะแต่งอะค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เฉยๆคือเคยพูดกับเขาไว้อีกสักสองปีค่ะ
อ่า เดี๋ยวสิบสองปีมาอัปเดตใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เนาะ
สิบสองราศีเนาะสิบสองราศี
เดี๋ยวมาใหม่เนาะต้องพูดกับเขาสองปีค่ะปีที่แล้วก็พูดสองปีค่ะเขาก็พูดอยู่ว่าเอ๊ะปีที่แล้วก็สองปีปีนี้ก็สองปี
แต่ละคู่วันนี้ก็ต้องรอรุ้นกันนะว่าคู่ไหนเขาจะแต่งงานกันก่อน
ใช่
อ่า
นะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงหน้ามีข่าวของขวัญใจเพ่
ใครเอ่ย
น้องแอลลี่อชิรยา
ขวัญใจคุณนะหลายคนก็เลยเดาไม่ถูก
อยากมีลูกหน้าตาสวยแบบนี้อ่ะเป็นข่าวเรื่องอะไรครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ อยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองของ Pop News นั่นเองค่ะช่วงนี้มีหนึ่งศิลปินหญิงมาฝากกันเขาบอกว่าออกเพลงมาให้หลายคนหายคิดถึงนะคะคุณป๊อปปี้ไมค์ทองคำนั่นเองแล้วก็เป็นซิงเกิลที่บอกว่าโอ้โหต้องใช้เทคนิคเยอะมากๆในการร้องด้วยแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากๆเลยเธอคนนี้ค่ะป๊อปปี้ปรัชญาลักษณ์นั่นเองนะคะซิงเกิลล่าสุดชื่อว่าหากหมุนโลกคืนได้ค่ะผลงานจากปลายปากกาของอาจารย์วสุห้าวหาญนั่นเองนะคะบทเพลงแห่งความคิดถึงเศร้าซึ้งแล้วก็กินใจคุณผู้ฟังด้วยเขาบอกว่าต้องใช้จินตนาการอย่างมากเลยนะในการถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังกับอารมณ์ที่คิดถึงคนรักเก่านั่นเองนะคะอ่ะลองไปฟังเธอกันดูว่าซิงเกิลนี้เป็นยังไงค่ะ
ครับ ฮะ
เพลงนี้ด้านอารมณ์เพลงนะคะ จะออกไปทาง ความคิดถึง คิดถึงวันวาน คิดถึงวันเก่าๆที่เคยผ่านมานะคะ คิดถึงคนรักเก่าเลยก็ว่าได้ คิดถึงแฟนเก่าอะค่ะ เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของความรู้สึกที่อยากย้อนกลับไปในวันวานอยากอยู่ด้วยกัน อยากอยากให้คนคนนั้นกลับมาอยู่ในปัจจุบันอีกค่ะยังไงก็ฝากแฟนๆชาว พี พี ที วี ด้วยนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดเดินทางกลับมาแล้วค่ะ กับผลงานเพลงหากหมุนโลกกลับคืนได้นะคะ ผลงาน ปลายปากกาจากอาจารย์วสุห้าวหารค่ะ พวกเราตั้งใจทำกันมาก ไปดูได้ใน YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
ตอนนี้ไปดูเรื่องราวของน้องแอลลี่อชิรยากันหน่อยดีกว่านะฮะลูกสาวที่เรียกว่าลูกไม้หล่นใกล้ต้นไม้จริงๆนะฮะ
ค่ะ จริง
คุณพ่ออ่ำอมรินทร์นั่นเองนะครับผมก็ล่าสุด
นับวันเนาะสวยขึ้นสวยขึ้น
เจงนะก็มีการหยิบเอาเพลงยุคคุณพ่อมา cover ใหม่คือน้องอ่ะบอกเลยว่าเกิดไม่ทันหรอกแต่ว่ามันเป็นเพลงที่ฟังแล้วก็เพราะดีอย่างผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยมันๆนะฮะร้องกันใหม่แล้วก็ดาวด้วยของคริสตินใช่ไหม
ค่ะ ใช
งานนี้เธอบ่อกว่าเป็นเพลงที่คุ้นเคยคุณพ่อคุณแม่ชอบเปิดให้ฟังเวลาแบบว่าเออตอนเป็นเด็กอะนะฮะ
อืม
ตอนมาร้องเนี่ยก็มีทั้งคนติแล้วก็คนชมด้วยนะฮะถ้าคอมเมนต์ไหนติเพื่อก่อเธอบอกว่าจะเก็บไปพัฒนาส่วนบางคอมเมนต์ที่เอาแต่ติแบบรูปลักษณ์ภายนอกบ้างละบูลลี่บ้างละ
มีด้วยเหรอคุณ
อาจจะมีอาจจะมีนะครับน้องเขาบอกว่าก็ปล่อยผ่านไปนะฮะส่วนเรื่องความเซ็กซี่ที่ก่อนหน้านี้มีคนแซวว่าตัว
อ๋อ
เอ็ม วี นั้นมีความโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยน้องบอกว่าคุณพ่อไม่ว่าผ่าน
ค่ะ
คิว ซี แล้วเรียบร้อยแล้วก็อยากจะให้มันมองว่าเป็นเรื่องของการทำงานนั่นเอง
ครับผม
พอเห็นแบบพี่ๆ only พี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขาเหมือนคอมเมนต์มาชมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีคอมเมนต์ติชมด้วยก็รู้สึกว่ามันทำให้หนูพัฒนาขึ้นได้ด้วยค่ะ อืมมันก็เหมือนจะมีบางคอมเมนต์ที่พูดด้านแบบรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ เหมือนพอคอมเมนต์ไปแล้วมันไม่ได้ช่วยให้รูปลักษณ์ภายนอกหนูดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูก็เลยไม่เก็บมาคิดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็มันอาจจะเป็นความคิดของเขาก็ จริงๆป้าป๋าไม่ได้พูดอะไรนะคะ แต่ว่าคนที่พูดจะเป็นแบบพี่ๆแฟนคลับมากกว่าค่ะที่แบบว้ายต้องเอาเสื้อมาคลุมน้อง น่าจะค่ะ
อืมแต่ว่าหยิบเพลงรุ่นพ่อมาแล้วผมอยากจะฝากถึงน้องแอลลี่หยิบเพลงคุณพ่อมา cover ใหม่ด้วย
เอามาร้องเป็นสไตล์ของแอลลี่เนาะ
ลอยกระทงวันสงกรานต์ไงช่วงนี้ใกล้สงกรานต์ละเอออยากจะฟังในสไตล์ของน้องแอลลี่จะเป็นยังไงนะฮะฝากไปถึงน้องด้วย
ใช่ เอ็มว่าอาจจะมีนะ รอติดตามได้
เออหรือว่าอะไรนะไม่ตลกนะแต่ละเพลงของพี่อ่ำนี่ก็คือดังๆมากในยุค
ค่ะ
เก้าสิบ
อืม
นะฮะ
ไปต่อที่อีกหนึ่งสาวนะคะ คนนี้เลยคุณมินพีชยา หลังจากที่เขาผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแต่ตอนนี้มีข่าวเขากระซิบมา
อืม
ว่าเห็นว่าไปคุยกับช่องช่องหนึ่งอยู่
แอบไปกินกาแฟที่แถวแถวตึกมาลีนนท์อยู่บ่อยๆ
แถวแถวไหนนะ <laughs> ก็เป็นช่องคู่แข่งเลยด้วยนะ เป็นวิกสามพระรามสี่นั่นเองนะคะ
ครับ
ก็น่าจะมาแรง เพราะว่านี่เขาเข้าไปคุยกับคุณดิวปิ่นกมลมา แล้วก็พี่หน่องอรุโนชาด้วย
โอ้ผู้จัด
ใช่ แถมมีข่าวนะคะ ว่าวางตัวคู่เลยกับคนนี้ คุณโป๊ปธนวัฒน์คุณบอยปกรณ์
อื้อหือ
งานนี้เจอคุณมินนะคะ ถามสักหน่อยว่าเอ๊ะเรื่องนี้จริงไม่จริงนะคะ ตกลงจะไม่อิสระแล้วหรอ มินบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่มีการ confirm นะ พูดคุยรายละเอียดถึงเรื่องนี้ค่ะ แต่เขาก็ทราบว่ามีคนรู้แล้วก็ตามเชียร์เยอะมากๆ คาดว่าเพราะแฟนๆคงคิดถึงงานละคร ซึ่งมินเขาบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยจะชัดเจนขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
ยังไม่มีการคุยกันในเรื่องของรายละเอียดนะคะเราก็ยังไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้มีการตัดสินใจค่ะค่ะแต่ว่าเราเราเองยังไม่ได้ทางทีมของมินนะคะผู้จัดการก็ยังยังมีการดูในเรื่องความความเหมาะสมต่างๆยังไม่ firm อะไรทั้งสิ้น <laughs> คนลุ้นมากตามลุ้นตามเชียร์อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบแฟนๆน่าจะคิดถึงอะเนาะ คิดว่าไม่เกินพฤษภานี้น่าจะมีการตัดสินใจนะคะตอนนี้หรอตอนนี้เราก็แบบเหมือนกับเพิ่งหมดสัญญาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเหมือน ก็คือเราเราค่อนข้างชัดเจนว่าเราหมดสัญญาจริงๆแล้วเราก็อยากจะทิ้งระยะเวลาให้ให้ให้เห็นว่าเราแบบเออเราจริงใจนะเราหมดสัญญาเราก็ยังไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องเนี้ยมันต้องมีมูลนะ
ถ้าไม่งั้นจะไปทำไมใช่ไหม
คือ ใช่ไหมก็พูดคุยกับอ่ะพูดอ่ะพูดตรงกับผู้จัดคุณว่าไง
เออ ไม่เขาอาจจะแบบว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการรู้สึกว่าเออคิดถึงอยากเจอหรือเปล่า
ใช่เหรอ
อาจจะผ่านไปแถวนั้นบ่อยๆก็เลยแวะไปหา
ไปกินกาแฟ
เราเป็นคนมองโลกในแง่บวก
<laughs> รอติดตามค่ะพฤษภาคมนี้เดี๋ยวลุ้นกันค่ะ
อืม ฮะ ครับผมช่วงหน้าฮะบอกเลยว่าเต็มอิ่มแน่นอนเรามัดรวมมาแล้วสำหรับข่าวในวงการบันเทิงนะฮะที่แบบว่าเอ่อเป็นเรื่องเข้มข้นนะฮะแต่เราไม่ได้เล่าเองนะฮะเพราะว่าเรากลัวโดนฟ้องเหมือนกันบางเรื่องอ่ะช่วงหน้ามีข่าวของใครบ้างเดี๋ยวเจอกันครับ
อืม อยู่กันในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้เรามีบันเทิงรอบสัปดาห์มาฝากกัน
ครับ
รู้สึกดีใจมากขึ้นคุณหนู คือพอรัฐบาลเขาผ่อนปรนใช่ไหมแล้วตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างก็ดีขึ้น
ผ่อนปรน
แล้วก็ตัวเลขของสถานการณ์โควิด สิบเก้า บ้านเราก็เหลือแบบหลักสิบแล้ว
อืม เนี่ยคือเราก็ตามลุ้นว่าอ่ะสงกรานต์ปีนี้ยังไงเพราะว่าสงกรานต์ปีที่แล้วนี่เรียกว่าโอ้เติมน้ำใส่ตุ่มมายุงไข่เต็มเลยไม่ได้ฝาด
อ่า เงียบ คือเอ็มแบบเล่นที่บ้านเลยอะ
สาดเลย เหรอ
วันนี้เลยรวบรวมมาด้วยความที่ดารามีอีเวนต์มากขึ้น
เออ ใช่
มีเรื่องราวมาฝากกันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องไอซ์พาริสคุณคริสหอวังโอ้โหมารวมกันเลยติดตามกันได้ในสกู๊ปพิเศษค่ะ
ครับ อืม
มาอัปเดตบันเทิงรอบสัปดาห์กับเรื่องราวของซุปตาแบบจัดเต็ม เริ่มคนแรกไอซ์พาริสที่ทำเอาแฟนคลับสาวๆอกหักเป็นแถว หลังเปิดตัวหวานใจนอกวงการอลิสสรวี งานนี้เจ้าตัวมองเป็นเรื่องขำๆแต่ยอมรับยังเขินที่พูดเรื่องความรักออกสื่อ
เขินครับเขินมากก็อย่างอย่างแบบหลังๆเนี่ยจะจะมีการถามเรื่องนี้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลังที่เราเปิดไปผมก็เขินทุกครั้งอะครับผมมันมันเนี่ยอย่างตอนตอนนี้ผมก็ยังมีความแบบ <laughs> มันแบบมันเขินครับผมเวลาคุยกันก็จะเป็นก็จะเป็น feel แบบเขินๆแบบเอ้ยไปพูดอะไรมานู่นนี่เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ เปล่า
อีกหนึ่งคนที่ออกอาการเขินอย่างเห็นได้ชัดเมื่อถูกถามเรื่องความรักก็คือไอายกมลเดชหลังเปิดตัวคบว่านไฉ เอ เอฟ ห้า ในเดือนแห่งความรัก ซึ่งเธอบอกว่ารู้จักกันมานานแล้ว แต่ช่วงหลังคุยแล้วคลิก และเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้ แป้งโกะอดีตหวานใจฝ่ายชายก็รู้เป็นคนแรกอีกด้วย
ทุกคนน่ะ ตอนนี้เราก็เราก็ดูดูกันค่ะก็ก็เป็นแฟนหนูไม่ได้กะจะเปิดตัวอะไรเลยอะค่ะแบบแต่ว่า location มันสวยมาก
คู่นี้ก็ไม่รู้จะเรียกว่าคลั่งรักได้หรือไม่ เพราะหน่องธนาออกปากเลยว่า แพรว่าจะไว้ผมยาวก็ดูดี ผมสั้นก็น่ารัก สรุปง่ายๆ คือชอบทุกอย่างที่เป็นเธอ แถมหวานใจรุ่นน้องยังเข้ากับครอบครัวได้เป็นอย่างดี
พอเขาตัดผมสั้นแล้วแล้วดูเด็กมากเลย ใช่ ก็ ดูดีครับ ดูน่ารักดีแม่เขาก็เอ็นดูครับ ครับ อ๋ออ๋อเพราะเป็นเพราะว่าผมมีผมมีแฟนอยู่คนเดียวมั้งครับก็เลยก็เลยมีมีอะไรอย่างงี้ขึ้นมา ครับ
ฟ้องแฟนก่อนได้ไหม
เชิญเลยครับ รีบๆนะแม่จะได้ไม่มาเร่งผม ครับ ก็ตามตามเวลา
ส่วนคู่ติดนทพนายังกุลและเจมนทนก็ย้ำชัดว่าสถานะเป็นเพียงแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน ซึ่งฝ่ายหญิงก็บอกด้วยว่าไม่ต้องลุ้นให้ขยับสถานะ เพราะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก หากอีกฝ่ายไปเจอใครที่ถูกใจ ก็พร้อมแสดงความยินดีค่ะ
เป็นพี่น้องกันค่ะดีแล้ว
แต่หลายคนโฟกัสเรื่องสถานะลุ้นนะเธอ
ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ เป็นพี่น้องกันแค่นี้แหละค่ะ มันเหมือนแบบเขาก็หวังดีต่อเราเราก็หวังดีต่อเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้านนไปเจอใครหรือเขาไปเจอใครใหม่ที่มันดีกว่าเราอย่างเงี้ยเราก็ยินดีให้เขาไปเขาก็ยินดีให้เราไป เพราะว่ามันเป็นความหวังดีต่อกันที่มันมากกว่านั้นนะแล้วยังไงเราก็จะอยู่ในชีวิตกันต่อกันไปเรื่อยๆอะ
ด้านนางเอกสาวหน้าหมวยคริสหอวังตอนนี้ก็เผยว่าโสด แต่ไม่สนิทเพราะกำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มนอกวงการ ส่วนสาเหตุที่ไม่เปิดเผยก็เพราะเกรงใจอีกฝ่าย แต่ความสัมพันธ์ตอนนี้ดีมาก และไม่ติดหากจะต้องอยู่ก่อนแต่งเพราะถือว่าได้เรียนรู้กันและกัน
มีก็มีมีตลอดละค่ะ แต่ว่าหมายความว่า จริงๆอ่ะต่อจากเนี้ยไม่ต้องแบบว่าบันทึกว่าเป็นอะไรหรืออะไรหรืออะไรอ่ะเอาให้แบบเป็นให้มีความสุขจริงๆอ่ะผู้หญิงอ่ะพอไม่คาดหวังเราก็จะไม่มีการผิดหวังอ่ะแล้วมันจะมีความสุขมาก ไม่ว่าจะสถานะไหนอ่ะทำให้กันและกันมีความสุขคือ number one
ปิดท้ายที่พระเอกหนุ่มเจดเจดพิพัฒน์หวานใจของสาววิววรรณรสที่ไม่ได้พูดเรื่องหัวใจ แต่ขออัปเดตเรื่องธุรกิจตลาดของครอบครัว หลังหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นจุดแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า เจ้าตัวยืนยันดูแลรักษาความสะอาดอย่างดี และมีมาตรการที่เข้มงวดค่ะ
ข่าวที่ออกไปอ่ะคือเราเป็นคลัสเตอร์เราเป็นเหมือนคนแพร่กระจาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ตลาดรังสิตแบ่งเป็นตลาดหน้าตลาดกลางตลาดท้ายครับแล้วก็มีคนติดทุกตลาด แล้วก็ ผมว่าปัจจัยในการติดอ่ะไม่ใช่สถานไม่ใช่สถานที่แต่ว่าเป็นเป็นปัจจัยผู้คนที่เข้ามาแล้วเขานำเชื้อมามากกว่าเราจะมาบอกว่าเอ้ยเราเป็นคลัสเตอร์เพราะว่าเรามีมาตรการที่ไม่เข้มงวดพออะไรแบบนี้ผมว่ามันเอาในความเป็นจริงนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
นี่นะฮะก็ช่วงนี้งานดาราหลายๆคนเขาก็ออกมาแล้วสังเกตได้จาก
สาธุขอให้อีเวนต์กลับมาเถอะคุณหนูเออ
ใช่เวลาเราอ่านข่าวแบบนี้ถ้าข่าวไหนไม่มีเสียงดาราก็คือเขาไม่ได้ไปออกงานแต่เขามีประเด็นใช่ไหมพอเวลามีอีเวนต์จัดปุ๊บมีดาราไปออกงานเราก็จะได้จิ้มไมค์สัมภาษณ์กัน
ใช่ เคลียร์กันไปทีละเรื่องทีละเรื่องเลย
ใช่ ครับผมก็ขอให้งานเข้าเราสองคนด้วยนะฮะงานเข้าในที่นี้คือหมายถึงว่าเงินมา
สาธุ งานดีๆเงินมา
ไม่ใช่ทัวร์ลงนะฮะไม่เอาทัวร์ลงอ่ะชวนดูหนังกันด้วยสำหรับ
<laughs> ค่ะ
The Covenant นั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวนะฮะสี่พลังมนต์ล้างโลกนั่นเองนะฮะเป็นหนังแอคชั่นสุดมันที่คัดสรรมาฝากคุณผู้ชมชาว พี พีที
อืม
วี เอช ดี หมายเลขสามสิบหกของเราให้ได้ชมกันในวันนี้หลังจบรายการกันด้วยนะครับสำหรับสายบู๊ห้ามพลาดเลยเรื่องนี้
โหวันนี้ก็ครบถ้วนจริงๆนะเดี๋ยวเรื่องของพี่จักรจันทร์สัปดาห์หน้ามาตามกันต่อ
ครับ ใช่แล้วก็หลายๆเรื่องที่อาจจะยังคาราคาซังกันอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ
ค่ะ ใช่ อืม
Pop News Daily เอ็มอูมาวันจันทร์เก้าโมงเช้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ